สวัสดีค่ะอยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะวันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีวันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวรถกระบะสวยๆราคาถูกปีใหม่ไม่น้อยดอกเบี้ยถูกนะคะวันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเจ้า Toyota Revo 2.4e ปี 2017 ราคาเริ่มต้นเพียง 479,000 บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าราคานี้ฟรีดาวน์ไปเลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมความสวยความเดิมนะคะกับรถคันนี้กันบอกเลยว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดิมใช้มือเดียวและที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานมานะอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะสภาพความสวยความเดิมนะคะที่น่าสนใจนะคะวันนี้เดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาชมเลยเนาะอันดับแรกบอกไว้ก่อนเลยว่ารถเนี่ยโครงสร้างเดิม body เดิมแน่นอนนะคะไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะตรงนี้เรา warranty ให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วเนาะ มาชมความสวยเลยนะคะทะเบียนนี้จำไว้ให้แม่นนะ6กไก่มม้า3863นะคะคันนี้บอกเลยว่ายังไม่ติดจองนะคะยังไม่ติดจองสภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะรวมไปถึงไฟด้านหน้านะคะคุณลูกค้าดูความสวยความเดิมนะคะของไฟโคมไฟยังสวยยังใสใหม่ๆอยู่เลยนะคะแล้วก็เป็นตัวของ standard มาจากโรงงานด้วยนะตัวนี้นะไม่ได้มีการถอดไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆเลยรวมไปถึงตัวกระจังด้านหน้าเห็นความสวยความเดิมความเงานะคะบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วสามารถขับกลับบ้านได้เลยนะคะถือว่าคุ้มค่านะคะกับคันนี้ใครอยากได้รถสวยๆสีเดิมๆสภาพเดิมคันนี้จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะคะ จุดสำคัญจุดสวยๆต่อมานะคะที่น้องจ๋าอยาก present แล้วก็อยากรีวิวให้ FC ทุกๆคนได้เห็นนะคะในคลิปนี้ก็คือ แม็กอัลลอยนะคะเพราะว่าตัว 2.4e นะคะจะได้เป็นตัวแม็กอัลลอยแล้วถ้าเป็นตัว J จะเป็นล้อกระทะนะคะส่วนแม็กอัลลอยนี้นะคะเป็นของ standard จากโรงงานนะคะมาพร้อมยาง Bridgestone นะคะได้ขอบ 15 นะคะได้ขอบ 15 แล้วก็ในส่วนของปียางได้ปี 2021 ดอกยางยังสามารถใช้งานได้ลึกๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะใต้ซุ้มล้อนะคะ ชิ้นส่วนน็อตต่างๆหรือว่ารอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานนะคะยังอยู่ของเดิมทั้งหมดนะคะรายละเอียดของรถคันนี้ก็คือเน้นความเดิมนะคะเน้นสภาพเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะน้องอาจารย์รีวิวคันไหนรับประกันเลยว่าสวยทุกคันน่าสนใจทุกคันนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้จะได้เป็นกระจกพับนะคะมองข้างนะคะแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะส่วนคิ้วกันศาสตร์คันนี้ยังไม่ได้ติดมาให้นะคะยังไม่ติดมาให้ส่วนขนาดฟิล์มคันนี้ติดมาให้แล้ว40รอบคันนะคะขนาดฟิล์มติดมาให้แล้ว40รอบคันคุณลูกค้าได้ไปก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถ4ประตูแล้วมีหลังคาแคลิบอยนะคะน้องจ๋าถือว่าคุ้มนะคะสำหรับคนที่มีอาชีพนะคะค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคันนี้อาจจะตอบโจทย์นะคะอาชีพของคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่มองหารถราคาถูกสภาพดีนะคะคุณภาพดีคัดเกรดแบบนี้นะคะคิดว่าเอาไปใช้อีก7ปีถึง10ปีนะคะคุ้มค่าแน่นอนและที่สำคัญนะคะรถรุ่นนี้นะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ เอาไปใช้แบบลืมกันไปเลยนะคะ แค่ดูแลนะคะตามระยะงานระยะการใช้งาน หรือว่าก็ดูแลกันไปตาม สิ่งที่เรา เอาเขาไปดูแลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใต้แคสซีกันเลยนะคะ ความเดิมนะคะให้ดูกันเลยนะคะ ใต้แคสซีนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตเลยนะคะ จากตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตหรือรายละเอียดต่างๆ ของรถที่มาเดิมๆนะคะ จะไม่มีรอยตัดต่อแคสซี จะไม่มีรอยพ่นสี จะไม่มีรอยโป๊สีนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็น body เดิมๆอยู่แล้วนะคะ โครงสร้างตัวรถทุกอย่างเดิมหมดจริงๆนะคะ รวมไปถึง ตัวแคลรี่บอยถ้าคุณลูกค้าคนไหนบอกว่าต้องการนะคะ บอกว่าพี่ชอบคันนี้ แล้วอยากได้คันนี้ไปเลยนะคะสำหรับแคลรี่บอยคุณลูกค้าก็แจ้งมาได้นะคะ เราก็จะมีระบุไปในเล่มเลยว่าหลังรถคันนี้มีการจดทะเบียนใส่หลังคาเรียบร้อย หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนบอกว่าชอบคันนี้ทะเบียนนี้สีนี้ แต่พี่ไม่เอาแคลรี่บอยได้ไหมน้องจ๊ะจ๋าทำให้ลูกค้าได้นะคะ เพียงแค่แจ้งรายละเอียด แล้วก็แจ้งความต้องการของคุณลูกค้ามานะคะ น้องจ๋าทำให้ได้ทุกเคสนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเอาไปนะคะ ถ้าทำมาค้าขายนะคะ เอาไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่ม ไม่ต้องไปเสียตังค์จดทะเบียนเพิ่ม เราทำให้ลูกค้าหมดทุกอย่างเลยนะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะคะ เป็นไฟท้ายของแท้ standard จากโรงงานนะคะ สวยๆใสๆใหม่ๆเลยนะคะ รวมไปถึงตัว กันชน นะคะ ตัวกันชนนะคะ อันนี้คือให้ไปเลยนะคะ เป็นของแท้โรงงานนะคะ เป็นของแท้โรงงานนะคะ ที่เปิดไฟท้ายที่เปิดท้ายนะคะ เป็นแบบโครเมียม โอ้โห น้องตากล้องแพนเลย โอ้โห ดู liner กริบมากนะคะ กริบมากนะคะ ใหม่เลยใหม่เลยดีกว่านี่คะใหม่เลย โอ้โห นี่คือรถปี 2017 นะคะ สังเกตว่าที่ติดแคลรี่บอยนะคะ ไม่ได้ติดแบบกะโหลกกะลานะ ติดมาอย่างดีจากโรงงานอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเวลารถที่เขาเช่าเนี่ยเขาจะสั่งจากเป็นโรงงานเลยเป็นล็อตมาเลยว่าเอาแคลรี่บอยรุ่นนี้ ยกล็อตมา 50-60 คันเขาก็จะติดตั้งมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนให้นะคะ เราก็ให้ลูกค้าไปสภาพเดิม ไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขดัดแปลงนะคะ เอามาก็แค่มีหน้าที่มาสปาแล้วล้างตั้งขายให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตทุกอย่างนะคะ น้องก็จะให้ดูเลยนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด ทุกอย่างจะเน้นความเดิมเน้นสภาพเดิมดูได้นะคะ สีรอยแต้ม mark รอยแกะรอยถอดนะ ตัวนี้มันโกหกกันไม่ได้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้มันโกหกกันไม่ได้นะคะ ก็คือเดิมยังไงนะคะ ก็เดิมแบบนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวแคลรี่บอยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะรถคันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ แล้วจะเชื่อได้ยังไง น้องจ๊ะจ๋าพี่จะเชื่อได้ยังไง มั่นใจได้ยังไง มั่นใจจากการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์ และการขายมากว่า 23 ปีนะคะ เพราะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่นำเข้านะคะ คุณลูกค้าที่กำลังมองหาหลาย ๆ ที่เปรียบเทียบกันอยู่นะคะ ลองเปิดใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ แล้วก็โทรมาพูดคุยนะคะ ให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่านและที่สำคัญน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าด้วยตัวของน้องจ๊ะจ๋าเองทุกเคสเลยนะคะ เรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในฟังก์ชันก็ถือว่าให้มาเยอะนะคะเป็นตัวกลางแต่ว่าฟังก์ชันให้มาค่อนข้างเยอะแล้วสภาพภายในค่อนข้างจะไม่ช้ำนะคะค่อนข้างจะไม่ช้ำเลย น้องจ๋าเปิดให้ดูทั้ง4บานนะ อันดับแรกเลยนะคะน้องจ๋าจะให้ดูตัวเบาะก่อนเนาะคุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะว่าคันนี้เหมือนว่าไปไหนมาไหนก็คือไปคนเดียวก็คือว่าเบาะนั่งข้างคนขับหรือว่าเบาะแคบนะคะแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยจะมีรอยใช้งานนิดนึงตรงที่เบาะคนขับนะคะเบาะคนขับนะคะแค่นี้เองแต่ว่าเบาะเนี่ยเป็นของ standard จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ได้ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะเบาะเนี่ยที่ว่าเหมือนจะไม่มีคนขับเนี่ยเหมือนจะไม่มีรอยนั่งเลยมันเด้งเด้งดึงดึงมันแน่นๆอยู่เลยอ่ะนี่คะใหม่จริงๆนะคะนี่ให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะแล้วตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เล่นเครื่องเล่น VCD FM วิทยุ VCD ได้ปกตินะคะมาพร้อมแอร์อนาล็อกนะคะแล้วก็เกียร์แบบ manual นะคะ สังเกตจากคอนโซลด้านหน้านะคะคุณลูกค้าก็คือถ้ารถเขาใช้ไม่ช้ำสภาพจะเป็นแบบนี้แหละ นะคะสภาพเดิมๆแล้วเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนให้ดูก่อนอ้าวน้องจ๊ะจ๋าหัวเกียร์ถลอกธรรมดารถมือสองมันมีการใช้งานน้องจ๊ะจ๋าก็บอกว่ามันไม่ถลอกไม่โกหกแต่ว่าเราจะเก็บงานให้นะตรงนี้แค่นี้เองไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องก็จะรีวิวตามความจริงอยู่แล้วนะคะมาแบบไหนให้ไปแบบนั้นก็แค่รอยถลอกนิดเดียวตรงนั้นไม่มีผลกับการขับขี่นะคะ มาดูในส่วนตัวของเบาะด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังก็คือเดิมๆเหมือนกันนะคะสภาพใหม่นี่ความใหม่แทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะที่พักแขนที่ใส่แก้วนะคะ ถือว่า ยังใหม่สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะไม่เสื่อมสภาพเลยและที่สำคัญนะคะที่น้องจ๋าอยากแนะนำก็คือว่าคนไหนที่ทำมาค้าขายแล้วเป็นครอบครัวใหญ่นะคะคันนี้บอกเลยว่าเวลาไปขายของนะคะหรือว่าขนของไปส่งลูกค้านะคะมีลูกเล็กเด็กแดงหรือมีแฟนไปด้วยมีพี่มีน้องมีคุณพ่อแม่ไปด้วยนะคะให้นั่งเบาะหลังได้เลยสบายไม่ต้องไปนั่งตากแดดของขนด้านหลังไปมีแคลรี่บอยให้นะคะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะเป็นรถครอบครัวก็ได้เป็นรถทำมาหากินก็ได้เป็นรถใช้ใน ส่วนตัวก็ทำได้นะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคันนี้นะคะน้องจ๋าบอกก่อนว่าไมล์วิ่งไปเพียง 120,000 กว่ากิโลเมตรซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการแกวกอไมล์นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะเปิดนะคะเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะคะสภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงเนาะ ภาษีพรบนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ภาษีพรบไม่ต้องกังวลน้องจ๋าดูแลลูกค้าให้ก่อนออกรถนะคะน้ำมันเครื่องเรามีการเช็คให้วารันตีร้านนะคะ30วันออกรถไปมีปัญหาอะไรเรา ตรวจสอบแล้วก็เช็คสภาพลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรีให้คุณลูกค้า 1 ปีนะคะอ่ะเรามาชมเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะคะของเรานะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ บอกเลยว่าอัตราการเร่งนะคะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญเลยนะคะ บอกเลย Toyota Revo เนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจจริงๆ ใช้คุ้มมาก ค่า maintenance ค่าอะไหล่ค่าบำรุงรักษานะคะ ทุกอย่างง่ายดีถูกนะคะ ตรงนี้เลยถูกทั้งราคารถถูกทั้งค่า maintenance ต่างๆ ส่วนคานด้านหน้านะคะ คุณลูกค้านี่คือคานเดินอยู่แล้วเนาะ คานเดิมน็อตเดิม รอยน็อตยังคมๆอยู่เลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ รวมไปถึงเนี่ยหม้อน้ำ อ่ะหม้อน้ำให้ดูก่อน เดิมนะคะ แล้วก็คานยึดหม้อน้ำสภาพเดิมสปริงยังมีสีแต้ม mark จากโรงงานอยู่นะคะ ดูรถของเดิมๆดูไม่ยากนะคะ คุณลูกค้าดูแค่คานน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรง แค่นี้นะคะ สามารถดูเลยว่าคันนี้ของเดิมของแท้นะคะ แล้วก็สภาพเครื่องยนต์ต้องแห้งด้วยนะคะ ต้องแห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ของเดิมทั้งหมดนะคะ นี่คือข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ เพราะว่าทุกๆสัญญาใน 4 หรือ 5 ปีนะคะเขาบังคับให้ผู้เช่าเนี่ย ดูแลรักษาเช็คระยะตรวจสอบศูนย์เช็คห้างอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เขาจะมีสัญญานะคะ รายละเอียดในการเช่าซื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรถทุกคันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะของเรานะคะ มี story ที่มาที่ไปให้ลูกค้าทุกคันแน่นอน ไม่ต้องกลัวย้อมแมวขาย ไม่ต้องโดนหลอก ไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะคะ ทุกอย่างทุกคันที่น้องจ๋ารีวิวใช้ใจรีวิว และพูดตามความจริงนะคะนำเสนอในความเป็นจริงเท่านั้นเลยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ คุณลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้ช่องบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ช่องน้องจ๋าด้วยนะคะ วันนี้กับเจ้า Toyota Revo 2.4 E 4 ประตูเกียร์แมนนวลราคา 479,000 บาทสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ